เอาไปเลยค่ะ
กี่บาทคะ
สามบาททำไมไม่เอารถมาค่ะคะ
อะไรนะคะ
ทำไมไม่เอารถมา
ไม่มีรถค่ะ
ทำไมไม่มีรถ
รถพี่หมีภูกับพี่คิตตี้เอารถไปแล้วค่ะ
โอเคหีบู
เอาไปกับพี่หมีภูก็ได้ค่ะ
กดหีบู
นั่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นั่งได้เหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ
อืม
โอ้เก่งจังเลยค่ะ โอ้ยพาเพื่อนสองตัวเลย
ขอบคุณค่ะ ไปนอนตรงนี้ค่ะ
นอนแล้วค่ะนอน
อันนอนอ้าวแม่จะมาซื้อของละโอเคป๊าป๊าให้แม่ให้พี่เดินสามารถซื้อของหน่อยมีรถได้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไอ้ชิมเปิดใหม่
โอ้เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาไหนเร็วไหมคะ เรียกลูกค้าหน่อยค่ะ
ลูกค้า ลูกค้า
มาแล้วค่ะ
โอ้ยอยากกินบ้างสิ
จะ
อืม
มีอะไรขายมั้งคะ มีอะไรขายมั้งคะ
อิ่มแล้วเหรอ
หั่นก่อนสิคะ
โอเคเดี๋ยวว่าไม่มีมีดนะ
แล้วมีดไปไหนแล้วคะ
อืมโอเคทอดก่อน
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ไม่อยากกินข้าวดีกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะ ไม่อยากกินข้าวแบบน้องเจลินได้ไหมคะ
ไม่ได้ หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วใครอีก
แล้วใครมาอีกคะ
ไม่รู้ไปพี่.